สวัสดีครับพบกับผมนะครับอนุชารุ่งเรืองแทรคเตอร์วันนี้ครับเราจะมารีวิวพร้อมจำหน่ายสินค้านะครับเป็นรถขุดนะครับขนาดห้าตันนะครับหนึ่งรายการรายการนี้เป็นรถเก่านอกนะครับเป็นแบรนด์ KUBOTA รุ่นนะครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า ตัวนี้เป็นโมเดลและเป็นโฉมนะครับตัวเดียวกับ ยู ห้า ยู ห้า นะครับศูนย์ไทยณเวลานี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับบอกไว้ก่อนว่าเกือบล้านแปดเลยนะครับแต่สินค้าของเรารายการนี้มือสองแบบนี้รถใช้งานเพียงแค่ สองพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นผมจำหน่ายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับคือแบบราคาเนี่ยแบ่งปันเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเก็บงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวครบถ้วนรถนะครับคือท่านเอาไปเอาไปสามารถไปโรงงานได้เลยเพราะเราเก็บงานครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟต่างๆนู่นนี่เราเช็คใหม่หมดแล้วนะครับคือได้ไปโคตรคุ้มนะครับบอกก็ได้เลย สินค้านะครับรายการนี้นะครับเงื่อนไขทุกอย่างนะครับจองมาจำกับเราเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทและส่วนที่เหลือนะครับคือผมจะนัดวันเวลาจัดส่งและเก็บหน้าบ้านลูกค้าเพราะก็มีพนักงานนะครับทำเอกสารให้บ้านลูกค้ามีพนักงานนะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้นะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับลองขับที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลย แล้วก็ยังไม่พอนะครับมีของแถมให้เซตหนึ่งแบบนี้เลยนะครับบริการจัดส่งจัดส่งนะฟรีทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับในราคา ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับสินค้านะครับรายการนี้ขออนุญาตเข้าเรื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสี่สูบนะครับหัวฉีดระบบไปเล็กแล้วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีคอยล์ไฮดรอลิกส่วนรูปแบบปั๊มนะครับไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้วนะครับ control สั่งการนะครับเป็นโทนสั้นสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลรถใช้งานเพียงแค่ สองพัน กว่าชั่วโมงเป็นรถเก่านอกเลยนะครับและก็อะไหล่นะครับทั่วไปนะครับมีทั่วไปหมดนะครับเพราะว่าอะไหล่ส่วนใหญ่แล้วไปตรงกับยูห้าอยู่แล้วสามารถเช็คศูนย์ได้เบิกศูนย์ได้รวมไปถึงนะครับติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับอะไหล่ตัวไหนชิ้นไหนชำรุดนะครับบอกได้เลยนะครับเพราะว่าทางร้านเราก็จำหน่ายอะไหล่นะครับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็สินค้านะครับรายการนี้การตอบสนองในการใช้งานถือว่าเร็วไวนิ่มนวลนะครับไม่ต่างอะไรกับ ยู ห้า เลย นะครับเป็นรุ่นหนึ่งรายการที่ค่อนข้างดูดีนะครับโฉมออกแบบสวยด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเกี่ยวกับพวกเรื่องอุปกรณ์นะครับทำให้การเข้าถึงของประแจก็ค่อนข้างง่าย นะครับแล้วก็เรื่องของสมรรถนะอะไรต่างๆนานาถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคือไม่น้อยหน้ากับพวกรถมือหนึ่งเลยนะครับแล้วก็รายการนี้เนี่ยเป็นหนึ่งรายการที่มีความสวยความล้ำยุคล้ำสมัย นะครับคือผมเชื่อเหลือเกินนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น เนี่ยท่านซื้อไปนะครับคือท่านได้งานมากมากกว่าที่ท่านจ่ายแน่นอนเพราะว่ารถเนี่ยสภาพยังสดอยู่นะครับสามารถอยู่กับเราอีกนานนะครับบอกได้เลยนะครับแล้วก็คือขายต่อผมก็เชื่อว่าไม่ว่าไม่ติดมือเพราะว่า KUBOTA ตอนนี้ชื่อเสียงดังมากนะครับคือไปไหนไปไหนก็เจอ KUBOTA นะครับสินค้านะครับรายการนี้ขอย้ำอีกทีนะครับผมจำหน่ายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทในร้านตอนนี้มีคันเดียวถ้าไปแล้วไปเลยนะครับไปแล้วไปเลยไม่ต้องเรียกร้องว่ามีอีกไหมนะครับเพราะว่าเหลือคันเดียว นะครับท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อมารีบจองมาจำเถอะเพราะว่ารายการนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าโคตรคุ้มนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ